Ator ten rosu ไม่เกิน five มิลกรัม pita one มิลกรัม นี่เป็นไงล่ะ เดี๋ยวจะหาว่าอาจารย์ไม่เฉลย นี่เธอไปเปิดไปหน้า สี่สิบเก้า ชีตของเพนายใบประกอบอยู่แค่เอื้อมไหนลองท่องสิชีตของเพนายใบประกอบอยู่แค่เอื้อม คือที่ไม่เฉลยเนี่ยไม่ใช่อะไรเลยนะ คือมันเป็นเรื่องที่มันเปิดได้ที่มาเฉลยเนี่ยคือเฉลยในส่วนที่มันยากไงครับ เรื่องของกลไก เรื่องของความเข้าใจเนี่ยเป็นสิ่งที่ต้องเรียนต้องรู้ต้องสอนนะ แล้วยาอะไรใช้ได้ก็ดูสิเนี่ย เอ เอ ช เอ อะไรเนี่ยเขาเขียนมาตั้งแต่สมัยไหนแล้วเนี่ยอ่ะไปเปิดดูเนี่ยอันนี้fenofibrate เป็นไงอ่า reasonable ให้ได้อยู่นะเนี่ย เห็นไหมเขียวหมดเลยนะ fenofibrate ก็คือได้นะเออ statin ใดๆแล้ว gemfibrozil เนี่ยห้ามให้พร้อมกับอะไรอ่ะดูสิ lovastatin นี่ห้ามให้พร้อมกัน lovastatin pravastatin แล้วก็อะไร แล้วก็ simvastatin ไง คือห้ามให้พร้อมกัน อ่ะบางคนบอกจำไม่ได้อีก อ่ะ เอาสูตรช่องไป เอาสูตรท่องไป pravas lovas กับ sim เนาะ พระเนี่ย ห้ามเลย ห้าม love กับสีกานะ สีมาสีกา นะ เออ ท่องนี้ก็ได้ พระห้ามเลยที่จะ love กับสีกา เพราะเป็นเรื่องต้องห้ามนะ จะมา gem จะมา gem กันเนี่ยไม่ได้เลย ห้าม gem กันเด็ดขาดเลยนะเนี่ยถ้ามาเจอสามตัวนี้เนี่ยห้ามเด็ดขาด พระห้าม love กับสีกาแต่ตัวไหนที่ให้ได้เนี่ยเห็นไหมเขาเขียนบอกหมดเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเดี๋ยวจะหาว่าอาจารย์มั่วเนี่ย โอ เอ ที พี วัน บี วัน เห็นไหมเห็นไหม gemfibrozil ตีกับ simvastatin จริงๆ เพราะมัน inhibit โอ เอ ที พี วัน บี วัน เขาแนะนำอะไรเนี่ยเขาก็ดูเนี่ยอันนี้นี่ที่ร้องไปตอนต้นเป็นไง ator ten rosu ไม่เกิน five มิลกรัม pita one มิลกรัม ก็ได้แล้วก็แค่นี้ก็คือได้เลย หรือถ้าใครอยากท่องอย่างอื่นก็เรื่องของก็เรื่องของคุณ ถ้า fluvastatin ก็คือจบ จบ ไม่ต้อง adjustment dose ให้ยากนะครับ อืม แต่สมัยก่อนเนี่ย atorvas เนี่ยเขาห้ามให้เลยนะ เออ แต่เดี๋ยวนี้ยังแบบอนุโลมให้ได้เนี่ย เพราะว่าเออมีการศึกษาเยอะขึ้นเขาก็โอเค มันก็พอให้ได้อยู่ บางคนเขาก็ทนได้จริงๆ เห็นไหม มันก็เป็น moderate intensity statin นะเนี่ย แล้วมีบางคนเหมือนกันที่ทนได้มากกว่านี้ ก็จริงๆเขาก็อย่าง atorvas บางทีเขาก็ให้ได้ไปถึง ยี่สิบ เลยก็มีนะ บางคนน่ะ rosuvas ก็ให้ได้ถึง สิบ pita ให้ได้ถึง สอง อ่ะอันนี้ก็มีเหมือนกัน แต่อันนี้ก็consult กันเอาเองแล้วกันนะ เออ ก็โทรไปหาอาจารย์นะ เพราะว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องแบบ paper เนาะ ชีวิตจริงบางคนเขาทนได้มากกว่านั้นนะมันมีจริง ๆ เป็นแค่guideline เนาะ เราก็อย่าไปคิดเป็นสรณะอะไรมาก อืม แต่ถ้าอ่านชีตของอาจารย์เพนาย ใบประกอบจะอยู่แค่เอื้อม อ่ะร้องพร้อมกันรอบสุดท้าย ator ten rosu ไม่เกิน five นะจ๊ะพิธาวันมินกัม